กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านเนอะทุ่งที่สองพี่น้องทุ่งที่สองพี่น้องเป็นอะไรพี่น้องรุ่นทักว่าพี่น้องเมื่อวานนี้ดีกันแล้วก็เริ่มมาใส่เรื่องของมอเมื่อนี้นะแล้วเรื่องโลกตลาดมือแรกเลยเมื่อนี้นะเมื่อวันจันทร์เมื่กำลัมือเพราะว่าเมื่อวานนี้เมื่อนี้เลาเรื่องโมยุเรื่องวิภายันเอายายพิมพิ่งพี่น้องเอ้ย ได้หัวกับซ้ำได้ลูกสายพี่น้องเอ้ยลูกสายโก้พี่น้องเอ้ยกว่าลูกสายอีกได้หนุ่มพี่น้องเอ้ยลูกสายคอมเมนต์โอ้หัวแบบป้อนข่าวลูกเราป้อนเนาะอ้าวกับลูกสายโก้ลูกสายโก้ใอรได้อันนี้นะมืออื่นถ่ายกินข้าวต้มในถั่วแซ่บๆข้าวต้มใจม่หน้าตัเจ้ามากเลยมือชิบมืออื่นเอามาป้อนเดี๋ยวแซวเด้อเด้อตั้งแต่กระซุกด้วยนี่เดี๋ยวแซวมาป้อนมันเด้อจี พอดิสะโลมืดเขาได้กินต่ออีมันอ่อนได้กินกันอีกนะกนออนิน้อดทอดกับสิแซีสกินไหมจ๋าอืมอืมกินแล้วกก่อนก่หายนี่เขาต้มอ,อ้เขาซืออีกก่อนใช่ช่ด้วยใช่แ่คือคนลพี่เนองเราจะเอามาตำหมักทั่วแบบาเรื่บเพริเก,ก็พอก็เลยไม่อเอาขึ้นมากนี่ทเไย นไก่้าที่บ้าเราหนึงเดิอย่างเดิมบริวารเพื่อเดนั่งเรื่องงานงานเนาะไก่บริวามากชีแจ้งด้วยก่กับเนาะเนา้้อ่งเดไก่แข่าบ้าบอไาทำบุูมเนาะด้ือว่าหมเขื่อนเนาะสีทางกาข้ามาเนาะแสกกเข้ามาเนาะเอาบิรถ่ายเนาะบรรยากา ได้รับไรรายจ่ายไะไเนาะเพื่อเพ,พิ่เงินจะจัดเงานเนาะพี่น้องไก่ไม่ได้เห็นว่าไก่ไม่ลงทุนยังเนาะอะไรก็นไม่ได้เหรอขาใครยังนะพี่น้องไก่ไม่ได้วางกำไรอยู่แล้วพี่น้องแม่นเห็ดด้อมอ่ะนึ่งไม่เห็ดเพื่อตัวเราเองเนาะสองก็เห็ดเพื่อความสุขของครอบครัวทั้งสองพายผีคลอ,องเพะีภทนี้ผีคลอ,อ,องประเพทนี้พอเข้าไก่ดูน้ำกันโดนแล้ว บแม่เขาเห็นบ้างหาเงินกำไรนั่นบ่แม่ดี่น้องเด้อบ่บ่บ่ได้หากำไรเห็ดดอกมันบุ้ยกำไรดอกพี่น้องเนาะไก่เนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ขับเสีวบางมันบุ้ยไผ่ดอกพี่น้องสีเห็ดดองวางกำไรมันบ่ได้อยู่แล้วพี่น้องเห็ดดองวังกำไรนะไก่กับเคื่อนเนาะบ่แม่นิ้งหน่อยวานซื่อน้องเนาะนอาอยู่กับขินคนนั้นกับไก่ตอกหุ่นเนาะได้ดูเสียเนาะเห็ดดองเห็ดบุญเห็ดแจะอย่างเงี้ย ไก่หูก็ได้อพี่นนอะร้านหายงานมันเกิดงานดองนีมมันมุ้ยไพ่ได้กำไรดออพี่เนงะมีแต่สยอยตามแต่ว่าเฮาเห็ดตามหิดคองกับเนีเนาะเหิดคองเพนี้เนาะแบบความสบายใจเนาะทำท้องคัววพะว่าเขาก็อยู่น้ำกันโดนแล้วยางเบ่าไก่เพิ่งกะกินใจพเทาไม่เท่าพี่เนาะไม่เท่าดีแบบ เห็นด้วะครับตรงไหนเาตรงไหนนกคนมาสอยเอาตรงไหนงอแม่นี่เงาคนมาสอยมากเลยเพื่อนก็เลยช่วยไลฟ์เป็นนักเลงพี่น้องคนมาเนาะเขามอบมินดีนะำเภาเนาะเขามาสอยเนาะอ่าอ่ะตี่ทั้งหมดเนาะอ่าหลักๆเนาะก็ที่มีแซนแซนขีดน่ะประมาณสามร้อยบาทเนาะแหละเขากินเบียร์นะพี่น้องกินเบียร์นะโต๊ะผู้หนึ่งนะหมดสั่มซิ๊ ขวดหรือว่ารั้งหนึ่งสองร้อยบาทกันนี่พี่น้องร้อยบาทสองร้อยสามร้อยอันนี้แหละคือเราเขาเข้าห้เขาเผื่อไปเเนาะเขาความใจไปเลยเนาะโมเม้นท์ว่าดีมากแบบเออเขาสอยแซนต์หนึ่งเดียวเขาขวดเดียวโมเม้นท์พี่น้องโมเม้นท์นั่นเนาะพี่น้องเขาเอ่อเขามาสอยสนใจเนาะเขามุ่งมัินดีเขาเนาะเขาก็ดีใจแล้วส่วนทีเรือเนาะเขาเป็นคนดูแลเขาบันคือคือเรื่องไปดองแพ้กระยาได้พี่น้องเอยบางเทื่อเรื่องกัน ก็บบอด้กินยังไล่เด็กพี่น้องก็าพูดกันนึ่งคือใบดอกบางใดเนาะเอาบอดี้ประมาณกันดอกแต่นึงไหเขาก็ได้ไปทวงพอเยินดีกับเขาเนาะเขาก็ได้ไปเต้นไปพ่อเป็นขี้พยานเป็นหมดเบียร์มีเขากินจนจนเทาก็อยากเม่อกูเลยพี่น้องเลยคอมเมนต์ว่าเนาะลองไปคิดกันเนาะซับนี่เขาคิดว่าเออไปสิว่าบโอเคไปยด้แต่เขาว่าโอเคแล้วเพราะภาพมันก็ออกมาสวยงามอยู่เพราะว่าคนที่ยอกน่ะมันจะลายกว่าคนที่เบาเนาะมันกินบัว không bây giờ tí anh anh nó lên thế nào ok nó anh nó không có tăng cái mà xoay nó mà sẽ mặt đây không cả không có được có mặt đưa anh nó thì đâu đây không cần đi đẹp nó hạt là gặp bố má đọc thì nào nó mà bắt cái cài thì nào gặp dù gặp phục phần cái nhanh mà xoay mai เหมียมาอยู่เหียนมากินไหนยูนางอินจอไหมวินหัวอะไรแบบนี้นางกินมันอัอสีนบองสีนะเอาบอกอบอมียมัมันบอกมียกัดัดให้มันมันเลยเมียกมกันใช่เาเมียกมักมันคือกันเนาะยวให้นเรางกินนะ เอ้ยต้งไรนยงีขาแล้วก่อนหันโมมาที่กันกับไปทำกันบัได้นะพี่น้องเนาะคือือเไปทำกันบัได้อันนีเนนะแ่ยออทำตรงไงตรงอีโมอยากแนเอโมอยากแโมทำเตืนเด้โมได้กบ้ หมดเลยอะถ้าคนสิบเมันสิบในเนี่ยเขาองถามมันถามคุณผู้ชมถามยังจะกองยันเหรแฟนเก่าเจ้าฟัวเก่าเจ้าอะไรเงี้ยเก่าุ๊ปั้นนี่เพราะว่าหล่าขอให้ใจมันมันแบบว่าเนาะพี่น้องคนแต่ละคนมันสิบอคือกันเนาะแบบว่าสถานการณ์มันต่างกันพีเสมอไก่พึ่งกันแน่นึงเนาะผู้เก่าเพิ่งกันแน่นึงแต่ก็บบริว่าผู้ได e <c oughs> ้ดีกว่าผู้ได้ลื่นกว่าเนาะเพราะว่าเท่ากับ ได้กจ๋าก,ก็แล้วนะแดีว,ว่าออกออกจากชีวิตเขาไปแล้วเขาก็ไปจะว่าเาอาให้เพื่อนเนาะเขาก็ถือว่าเออเพื่อนก็นดีในระดับหนึ่งเนาะต่างคนก็ต่างดีแต่ก็ต่างแบบดีไปคนละแบบมันก็ต่างกันพี่น้องเ้ยเนาะเขาก็จะว่าให้เกียรติเพื่อนนี่เนาะมีน้ำมันมั้งมัมือเดีมันได้ซีนไน้หนซีนต่อไปกินข้าวต้มอีกไม่เท่าก็ต้มมันเขาต้มเหมือนข้าวต้มกุ้งจีนพี่น้องเอ้ย ปเจงหนึ่งหมื่นอินดูเจีงหน่น้ำเงินเลยไปต่อเมื่อระยาบ้านน่ะได้เ้อมาสงคันเขาก็บุญยาเมื่อไรสมัยมีเกียวชัดมากขอระบายยกเได้จ้ะมือเลเมื่อ้วลอเองเมื่อบ้านยเมื่อโดนแล้วนจากไปยังเจ็บอยู่ประเทศเมื่อมือนยันขุด

มันจะเกิดมากเนอะโมเคยมีพายแบบยิว่านะโุเคยแบบจริงจังกับคนขนาดนี้เลยพี่น้องทุ่เทแหงนะเนี่ยแม่แบบทุ่มเทแล้วก็แบบแบบว่าชิว่านะเนาะแบบทุ่มเทต่อหนาะลรรับรังอะไรพี่น้องเคยเห็นแบบเนาะหน่อยได้คนแบบมีโบมี่เนาะแบบคนบ่ได้เซตแต่งหรือเลิกคนบ่ได้ต่อนอะไรพี่น้องคนจริงใจอะ บุญหนะรับแบบหน้ำตาตตาหนักมี่ n h โทไมาเห็นหรเนยรับไหมรับเลยว่ะโอเค้คยไปร่ฮัลโหลเออได้แม่ปินอะไรใช่สโลมแม่เอยไปสโลเพื่อนกอันแม่นแม่ทำหมอว่บไข่แต่ปวตายไปงานค่ะเลือดบ้างดำหนงเออเลือนเลือนี้ว่ะ เดี่ยวี่แล้วก็ถึงอันนั้นถึงยางถึงอันท้องบมดดีเลยอ,อ,อีกประมาณชิปหมื่นอะไรจงชิคให้ท่านหมอไปทั้งซักทั้งใส่ยาในแโลมอีกทั้งกินยา,ยานอีกหยักยาอีกแฉลมเนใส่ยาสองอย่างสามอย่างแต่เราใส่นั่นแหละเมียว่าเอาแล้วเมียว่าขั้นอันแต่ให้ไปหาหมอเดี๋ยวเขาคุ้มไปเรื่องเขาบอกเจ้าขืนมาหน่ะก็ยังบ่ไปแล้วอหารเขาคุ้มไปบสงคราเนี่ย ไปห้องมองนเอาไว้นยนเขากวนไห่ก็เลยภาไปคี้นี้เลยก้ามเนี่ยนอ่าอืมชานโบโลอล่เขาขึ้นนี่นะเขาขึ้นยุ่งภาพจะภาพเลือตลาดเลยาภาพไปเลยชานากโบไ,<ด>ไปไดบุร <ไป S 2> <ด>ีอยกไปได้เหรอเออแต่ป้าเนี่นยะลิกมาใส่จะเลน้แหมะะลิน้ไหนก็ทีใส่นแบตตั้กวนเนาะอืมไปขี้นีห่เราเบิ่์ใไห่เราหูดห้เลยไปหาเรอ๋อหูเลย ไม่ทำอางทางเบองมืออื่นแบบตอนแรงบอกให้เอาชิพ้าลงห้องหมอว่ะแต่ว่าคันขันดสิบว่าใส่ตอนนี้นะเราเมื่อยแห้งลงห้องหมอก็หยันเข้าอันหายรอะมันวิดยามกวดได้เด้อขบบอกมืออื่นตอนใบใบจึงสิโรไม่อืมอมได้ไหม้านอะางะถ้าบอกอะไรจะเมื่อบ่ไ้เราเคยห้องอมนั่งกอนเข่าอยู่นี่กั สามสี่มือได้ป้อนเขาเนี่ยสามคนเหมือนกับตุยป้อนสาคน้ยป้อนได้ได้ใายเพิ่มคนนึงเรับเนาะเขาเขาคอมเมนต์อยู่ได้นงใายเพิ่มคนนึงกินเขาก็ปีนหมูเขาจัหวะไห้กินชิ้นลาย อปิีงมูให้กินตั้งหน่อยกันเดือดเดือแล้วโซ่เมื่แสีปอดเขาต้มเมลาดเห็ดเขาต้มใหญ่เด้ใส่มูสีปอดแี้ก่อนอาอันนี้โอ้ยบเมนพิ่นเล็กบนมใต้สวัดรนว่าะครับปีสนว์เพย่ยน่อืมเพื่อเขาไ่อยากปวดหายเหมือนเขาบอกแบบรถตอารถตั้มยังพุ่นแบบอุปการะเห็นแืม

เขาจะโทรบอกเจ้าอยู่ได้ครับวอามีชิเมียนองเมียนคันอยนี้หองหกันหงเขาย่งหล่ะเขหาเพื่นกับบได้หับด้ของเพื่นนี้อ่ะนอนอย่างเขาขึยุบถ้าจุดห้แเมียาไปนอนหนกก็บอไปอีกเขาพูดใช้คุ้มเลยบอไปอ่ะอ่ามันบไปงาน้อยได้จำหนึ่งบไปอ่ะ หามอจะาเาเจ้ากัอดอิริอรอนให้แต่เจ้าบวตายห้วะาบ้าทำเนื้อใเจ้าว่าอ่าหิมะอ่าทำทำอะไรแม่บเป็นยังอะกบ้าเหรอหนาเ้าเลยนี่ยอีเยบบเย่งดอกีเมยสีไหซีบมคือน้าบกข้าวหายต้องนอยเนี่ยบัก้ไปห้างวเขาถึงกินบกข้าวลายรหมอห้กินบกข้าวหนังข้าวอะไรอา่ มะาวน่ะตมันแข้งไห้แม่ในเบองออืออืเข่าวไงเด็กๆก็เอาแนวมันชอบเหรอใช่ะ้มาวน้อยนั่อข้าวหอมเลยอืออือมันมีขาอยู่ครับอ่าอือเอาเหรอเขาเนี่ะโมก้นน่ารมาอืออืออแบบไจะหาเหือเร่เงี้ยแม่นเกาเาแ้ยมันมาปลุกอืออือตอนนี้แหละค่ะข้าะอือ รักขิดเลยลักขิลักมปกักขกปักังฝากเอาเงินกูา้นยบค